มองไปทางไหนก็มีแต่ AI เทรนด์ AI มาแรงขนาดนี้ มาดูกันครับว่าน่าสนใจแค่ไหนกับผมณัฐกิจจากบลจ.กรุงไทยครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยใช้เทคโนโลยี AI กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวัน หรือว่าตอนเวลาทำงานนะครับ ซึ่งด้วยความยอดฮิตแบบนี้เนี่ยทำให้ผลประกอบการของบริษัทเหล่านี้เนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมา โดยถึงแม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงแบบ soft landing แต่ด้วยความที่ว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยเป็นหุ้นกลุ่ม quality growth ทำให้แนวโน้มการเติบโตในระยะถัดไปเนี่ยยังค่อนข้างดีอยู่ แล้วกองทุนไหนที่ตอบโจทย์ธีม AI ที่ผมเล่ามา วันนี้ผมมีกองทุนมาแนะนำกันครับ ได้แก่กองทุน KTWTAI ซึ่งเน้นลงทุนในกองทุนรวมหลัก ได้แก่ Allianz Global Artificial Intelligence Fund โดยนอกเหนือจากหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแล้ว กองทุนรวมหลักยังหาโอกาสการลงทุนในอุตสาหกรรมอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นหุ้นกลุ่ม Healthcare ซึ่งเป็นกลุ่ม Defensive Growth รวมถึงกลุ่ม Renewable Energy ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาระดับราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างมาก และถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลงทุนครับ นอกจากกองทุนธีม AI แล้ว ยังมีธีมการลงทุนอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ ถ้าเพื่อน ๆ สนใจกองทุนไหนเป็นพิเศษ ลองคอมเมนต์ใต้นี้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ KTAM ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดๆไป วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยง โดยดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุน หรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน